สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็จะโอนบัญชีไปบอกหมายเลขบัญชีมาโน่นไปบอกมา ไปถ่ายรูปมา ของหน้าเคาน์เตอร์ อ่าสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็
หนึ่ง เอ็กซ์ แอล
หนึ่ง เอ็กซ์ แอล เหรอหนึ่ง เอ็กซ์ แอล ใช่ไหม นะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่คฤหาสน์นะครับ มาริเนนะครับ ชื่ออะไรครับบอกหน่อยดิ
ปุ๊กค่ะ
น้องกุ๊กนะครับ วันนี้จะมาลงทะเบียนไซส์อะไรครับ
เอ็กซ์ แอล
เอ็กซ์ แอล
ดังๆเลยดัง
เออ เอ็กซ์ แอล นะครับ ตอนนี้จะโอนเงินนะครับ โอนเงิน อ่า โอนเงินบัญชีครับ นี่ อ๋อ นี่ ใช่เหรอ
ใช่ป่ะนะ
มันมีหมายเลขตรงนั้นงานหมายเลขอ่ะ อ่า มา มา ไปกดมา
ไม่นึกว่า
หมายเลขธนาคารน่ะ เออธนาคารกสิกรน่ะ โอเค กสิกรมาดิ โอเคนะครับ วันนี้เราก็มาลงทะเบียนกันเลยนะครับ วันนี้ทีมงานของคุณวันไอ้คุณ คุณไม่อยากชื่อที่เรียกอ่ะ ชื่ออะไรนะ ชื่อจริง ชื่อจริง
อามตะเพีย
ๆอ๋อวิภาวี
เตี้ยวิภาวีครับ
เออวิภาวี ไม่ใช่แบบชื่อเตี้ยๆไม่เอา
อ่าวิภาวี
ครับ
วิภาวีนะ เอาคนนั้นชื่อ
ชื่อน้องซันครับ
น้องซันนะครับ นี่หมายเลขนะครับ อันนี้เราคีย์กันเลยนะครับ คีย์กันจัดๆนะครับ
คุยกันนะพี่
อ่า นะครับ วันนี้น้องกุ๊กนะครับ มาลงทะเบียนนะครับ ที่บริษัทของเรานะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับ อ่า นะครับ
เป็นเป็นฝ่ายสายมูไงเดี๋ยวเรามาแก้ตอนหลังก็ได้มั้ง
เดี๋ยวจะบอกว่าเดี๋ยวจะลงทะเบียนให้ใครนี่นี่
อันนี้นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ่าสิบหกศูนย์แปดสามนะครับ วันนี้ลงทะเบียนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับน้องกุ๊ก
ถ้าวันหลังอยากเปลี่ยนซิมค่อยมาเปลี่ยนก็ได้
อ่า ซิมเข้ามาเปลี่ยนนะครับ ถ้าเด้งแล้วก็ส่งไปที่ อ่า ส่งมาที่ผมก็ได้ฮะ ส่งมาที่ผม นะครับ จริงๆน้องเขา เขาจะลงทะเบียนตั้งแต่แรกแล้วเขาบอกขอเห็นหน้าผมก่อนนะครับว่า <laughs> มีตัวเป็นๆนะนะฮะ เออ โอเคนะครับ คนเก่งก็จะทำงาน
ผู้เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญ
เนาะ โอนมาแล้วเนาะ โอนมาแล้วนะครับ อ่า ส่งมาให้ดูหน่อยนะครับ ส่งมาที่ ส่งมาที่ผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะส่งให้แอดมิน แล้วผมจะสอนให้เป็นเพื่อนกับแอดมินนะครับ วิธีการทำงานง่ายมากนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมาก เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ